คุณตาพารณค่ะ ท่านมักจะพูดเสมอกับคุณครู ว่าให้เราสร้างให้เด็กเป็นคนดีและคนเก่ง ซึ่งแน่นอนว่าตัวอย่างของคนที่มีคุณสมบัติ ทั้งคนดีและคนเก่งในประเทศไทย เราจะนึกถึงล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 นวัตกรที่ยิ่งใหญ่ที่ช่วยคิดแก้ปัญหาให้กับปวงชนชาวไทย จนได้รับการยอมรับระดับโลก จึงเป็นที่มาให้ค่ายยิ้มพิมพ์ใจในครั้งนี้ เราเลือกที่จะทำธีมตามรอยพระราชาค่ะ นอกจากเรื่องการเรียนรู้ซึมซับเรื่องความดีงามแล้ว เป้าหมายพัฒนาผู้เรียนในค่ายนี้ ก็เน้นในเรื่องของทักษะชีวิต ให้เด็กๆได้พึ่งพาตนเองได้ จนเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองนะคะ เก็บกระเป๋า เตรียมความพร้อมในการเดินทาง และค่ายนี้เราเดินทางด้วยรถไฟนะคะนั้นเด็กๆจะต้องฝึกเรื่อง self organize ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะรวมไปถึงเรื่องของ growth mindset ซึ่งจะทำให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้ที่จะเปิดใจ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในบริบทที่แตกต่างไปจากเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอุปสรรคต่างๆที่ได้เจอ เขาจะมีมุมมองในรูปแบบไหนในการเผชิญกับปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆนะคะ เขาก็จะได้พบประสบการณ์จากในค่ายนี้อย่างมากมาย รวมไปถึงทักษะสังคม การทำงานร่วมกับผู้อื่นเพราะครั้งนี้เป็นการไปค่ายครั้งใหญ่ที่มีทั้งป.4 ป.5 และป.6 ไปร่วมกัน
นอนได้ก็เพราะว่าหนูหลับตาไปเรื่อยๆค่ะ ตื่นเต้นค่ะ เช้านี้รู้สึกง่วงนอนแล้วก็วิวสวยค่ะ
เมื่อคืนผมเจอตำรวจครับ ตำรวจมาบอกว่า ให้ผมจับครับ ผมบอกว่าบ่มีบ่มีหยังบ่มีบ่มีหยังบ่มี
ค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะ ลงจากสถานีรถไฟมาปุ๊บค่ะ เราก็จะขึ้นมาที่อำเภอฝางนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ใช้เวลาบนรถนะคะ 3 ชั่วโมง แต่ว่าเด็กๆเนี่ยก็ใจสู้กันมากๆเลย แล้วก็ตั้งใจนะคะที่จะร่วมทำกิจกรรมค่ะ เมื่อมาถึงนะคะที่อำเภอฝางค่ะ เราก็เข้ามาสู่ที่หมู่บ้านยางค่ะ รับประทานอาหารกลางวันกันเสร็จเรียบร้อยก็มีกิจกรรมต่อเนื่องเลยค่ะ นั่นก็คือกิจกรรม Walk Rally นะคะสำรวจสถานที่สำคัญภายในหมู่บ้านยางนี้ค่ะ เด็กๆนะคะ แต่ละกลุ่มนะคะ ก็จะได้รับคำใบ้เป็นสถานที่ปริศนาที่แตกต่างกันค่ะ และพวกเขานะคะก็จะต้องตามหาสถานที่เหล่านั้นนะคะ โดยใช้วิธีการในการสอบถามชาวบ้านนะคะ สอบถามจากคุณครู หรือปรึกษากันในกลุ่มนะคะ เพื่อตามหาสถานที่และเพื่อหาคำใบ้เพื่อไปยังสถานที่ต่อๆไปนั่นเองค่ะ ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับสถานที่สำคัญภายในชุมชนที่เขาเข้ามาอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนานะคะ สถานที่ที่มีความสำคัญกับ หมู่บ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นสถานที่ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่พวกเขาเนี่ยจะมาศึกษาในวันต่อๆไปค่ะจนสุดท้ายนะคะ เด็กๆนะคะก็ไขปริศนาในแต่ละข้อนะคะ จนสามารถที่จะไปสู่จุดสุดท้ายของเราได้นั่นก็คือศาลเจ้าแม่กวนอิมค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจในคืนนี้และวันพรุ่งนี้ต่อไปค่ะ
เออไม่ได้เด็กแต่หูยนะเมื่อวานพี่เปิดพี่หูย <laughs> สวยกว่าที่พี่ทำเยอะนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมนิทานเรื่องนี้ก็เริ่มนะครับกาลครั้งหนึ่ง นิทานทุกเรื่องต้องเริ่มจากนี้เนาะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับผมณหมู่บ้านแห่งนี้นี่ก็มีชาวบ้านอาศัยอยู่ร่วมกัน ครับก็ที่นี่นะครับพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่1ฝางแล้วก็โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่1ฝางนะครับวันนี้ก็รู้สึก เป็นเกียรติอย่างมากเลยที่ทางโรงเรียน Darunsikkhalai ได้มาทำกิจกรรมนะครับพาเด็กๆมาทำกิจกรรมที่นี่ ซึ่งก็ สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ที่นี่นะครับหลักๆเลยก็คือในส่วนของพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราจะเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาของโครงการหลวง โรงงานหลวงแล้วก็เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยทางฝั่งของโรงงานหลวงเองก็ได้ไปดูการทำงานนะครับว่าโรงงานหลวงที่นี่เนี่ยมีการดำเนินงานหรือว่ามีการแปรรูปผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือนอกจากการเรียนรู้ผ่านการเล่าเรื่องต่างๆพวกนี้แล้วเนี่ยยังให้เด็กๆได้ลงมือทำเป็นกิจกรรมการสาธิตการคุณแยมด้วยนะครับ อันนี้ก็เด็กๆก็สนุกสนานกันนะครับ
ครับผมสำหรับผมก็ จะมาพูดถึงความประทับใจสำหรับน้องๆโรงเรียน Darunsikkhalai นะครับผมก็คือ จากการที่ได้อยู่กับน้องๆ1วันเต็มๆก็ได้เห็นพลังในการเรียนรู้ของเด็กๆนะครับผมก็แตกต่างจากคณะอื่นๆที่เข้ามาก็คือเด็กจะมีการ ถามตอบกับวิทยากรอยู่เสมอนะครับผมแล้วก็เวลาที่จะให้น้องทำอะไรเนี่ยก็จะมีคนยกมืออาสารีบมาทำนะครับผมไม่เกี่ยงกันออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นการเปิดประสบการณ์อย่างหนึ่งให้สำหรับวิทยากรด้วยที่เจอแบบน้องๆที่ถามคำถามเยอะขนาดนี้นะครับผม
มีความตั้งใจมีความเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆเก่งด้วย ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพลังนะครับผมสุดๆเลยในการเรียนรู้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าแตกต่างจากคณะอื่นๆก็คือมีมารยาทแล้วก็ สามารถที่จะเหมือนกับ เก็บของที่ไม่ใช่ของตัวเองหรือเก็บขยะตามโรงงานบางทีไม่ใช่ของตัวเองแต่เห็นมันเรี่ยราดตามพื้นที่เขาเดินผ่านก็จะเก็บเงี้ยครับผมก็น้องๆน่ารักมากครับผม
คราวนี้เผือกมาแล้ว ป้าเขาทำยังไงอ่ะ ป้าขาอันนี้ไม่ใช่แบบ
ไม่เสีย ตามบ้านเราอีกตามบ้านไม่ได้
ไม่เคยเพราะว่า
ตามบ้านนี่เสียแล้ว
ตอนนั้นป้ายังเป็นเด็กอยู่เนาะ รัชกาลที่ 9มาทำโรงงานให้เด็กๆที่นี่ไปทานเนาะตอนนั้นไม่มีบัตรประชาชนอ่ะ ในหลวงทำให้ทุกอย่างดีปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่กับ ในหลวงเนี่ยไม่มีวันนี้นะ
4 ถึง 6 ของโรงเรียน Darunsikkhalai วันนี้พวกเราอยากขอบคุณที่ พวกพี่ ที่ได้มาสอนแบ่งปันความรู้ของพวกเราเกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืช แล้วก็พวกเราแล้วก็ขอขอบคุณเรื่องการที่พวกพี่ได้นำอาหารที่อร่อยๆมาให้กิน
โอ้ อร่อยไหมพวกเรา อร่อยนะคะ ผลไม้สดมากเลยเอาพวกเราขอบคุณพร้อมกันหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
น้องจะ
ไปด้วยกัน ตรงต่อเวลา รักษาหน้าที่ พร้อมเรียนรู้ เฮ้